ฮอดอยู่จ้ะ
ใส่หมูด้วยนะ
พอดีเด้ออย่าสุหกเด้ออย่าก็อย่า เราไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะ3 เม็ด
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เข้าครัวอีกแล้วทำเมนูอร่อยนะวันนี้นะ เห็นหม้อใหญ่ๆบ่นะต้มหน่อไม้ไว้ตั้งแต่เมื่อวานจ้ะ วันนี้ก็เลยจะแกงนะคะ แต่ก็ไม่ได้แกงหมดหรอก นึ่งข้าวเหนียวด้วยนะ แช่ข้าวเหนียวไว้2 มื้อละ อ่ะดีแต่ว่ามันเป็นข้าวเหนียวแข็ง เราจะเอาผักโขมทำเป็นย่านางนะคะ ทุกคนปูวันนี้ก็จะต้มปูด้วย เอาผักโขมทำเป็นย่านางเพราะว่าฝนตกบ่ได้ไปหาหญ้าอินยืดอีกอย่างหนึ่งหญ้าอินยืดตรงไออยู่เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากต้องไปไกลก็เลยจะเอาผักโขมมาไปปั่นนะคะ ใส่พริกแค่3 เม็ดพอจ้ะ แค่นี้เลย วันนี้จะใส่หมูด้วยนะ หมูอ้วนๆจ้ะ ซื้อมาไม่แพงนะคะหมูแบบนี้มันจะไม่ค่อยแพงนะคะทุกคนไม้ฝรั่งเศสก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่าไอก็ไม่ได้ แกงหมดนะคะเห็นไหมไม่ต้องต้มนานนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยขมเหมือนหน่อไม้บ้านเรา อันนี้ก็เอาไว้จิ้มแจ่ว ฟองน้ำย่านาง น้ำผักโขม โดยส่วนมากแล้วคิดว่ามันไม่ค่อยจะสำคัญเอาอะไรแทนก็ได้เนาะ เพราะโดยส่วนมากไอ้แกงบางครั้งก็ไม่ได้ใส่เลยนะ เพราะว่าไอ้บ่ได้มักปานใดอะนะ ไอ้ไม่ค่อยถามหาสิ่งที่แบบอันนี้ปานใด เอาอะไรแทนได้หมด จะเก็บไว้กินกับน้ำพงน้ำพริกอะไรก็ว่าไปเนาะ เห็นไหมเขียวก็จีมาก บ่มีผักอีตู่ด้วยจ้ะ แต่ว่าอาจจะใส่ ใบโหระพา มันแทนได้บ่ มันก็บ่ได้ปานใด แต่ก็ ดีกว่าไม่ใส่เนาะ ให้มันเป็นผักใบเขียวนะ เอาลงไปเลยจ้า ใส่ตะไคร้ด้วยนะคะ สูตรของคุณแม่ต้องมีตะไคร้ มาดูบ้านกลางป่าของอาย วันนี้ฝนตกนะทุกคนนะ ฝนตกมืดๆนะคะ ถ้าบ่ได้ไปเก็บผักซีอยู่นั่นก็บ่รู้สิไปใส่มื้อนี้เด้อ มาดูผัก สวยไหมทุกคนจ้ะ ปลูกเอง นี่ก็พอได้กิน ให้เบิ่งคู่มือ เอามาไว้ฝั่งนี้ทากไม่ค่อยมาถึง อันนี้เป็นมันฝรั่งนะ อันนี้จะมาเด็ดเอาอันนี้จ้า โหระพา มาใส่แกงหน่อไม้ เพราะเราไม่มีผักอีตู้จ้ะ พอได้ทุเลาเนาะ ให้มันงามมาแล้วพี่น้อง ประมาณนี้นะ
น่าอร่อยมาก น้ำพอดีคลุกคลิกมากทุกคน เราไม่ได้ใส่พริกเยอะนะคะ 3 เม็ด
น้ำผักโขม พอดีเด้อ อย่าสุหกเด้อ อย่าเกิดอย่าหกเด้อ แค่อ่านเสร็จได้หิวข้าวแล้ว แบบนี้เลยจ้ะ หน่อไม้ฝรั่งเศส กัน แซ่บเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มากินแกงหน่อไม้สดๆ จากประเทศฝรั่งเศสเด้อจ้ะเด้อ อันนี้อยู่ฝรั่งเศสได้กินแกงหน่อไม้สดคักขนาดพี่น้องเอ้ย มีข้าวเหนียวพร้อมที่สำคัญ หน่อไม้สดบ่ได้ซื้อนี่นะ หาเอง คำใหญ่ๆ โลด หิวข้าว แซ่บเอา ถ้าบ่ห่อกระดาษแก้วไว้นี่ มันจะแข็งแล้วจะเข้า ถ้าไอ้แกงอยู่บ้านเนี่ย สิแกงใส่ตีนไก่ ถ้าแม่อายแล้วสิแกงใส่ปลาหมึก การแกงแต่ละคนบ่คือกันเด้ น้องสาวอ้ายเพิ่นสิแกงใส่กระดูกหมู แซ่บแฮง ย่านางถามว่ามันสำคัญบ่ มันก็แล้วแต่คนเนาะ แต่สำหรับอาย มันเอาอย่างแค่ ได้ไหม แซ่บเลย มื้อนี้ก็บุญบ้านอายเด้พี่น้องเอ้ยบุญพระเวทโอ้ตกมัน บ่ได้เมื่อจ้ะ ปีหน้าจังเมื่อจังว่ากันขึ้นฮอดอยู่จ้ะ ตะไคร้ ฝนตกมันเนี่ยนะมืดๆไปใส่ก็ไม่ได้ คำ กินมังเพชรคู่มือนี่ <coughs> หน่วยเดียวกับหน่วยเดียวพี่น้อง เพชรขนาดแต่ก่อนกินมังเพชรพี่น้องเห็นไอ้ต่ำบ่ เป็นสิบเป็นชา ไม่เผ็ด มันสิเป็นตะข่ายแบบนี้หลายมาก หน่อไม้ฟังเนี่ย อันที่ใหญ่ๆนะ แต่ถ้าหน่อยก็ เราก็ ไม่ค่อยมีป้องหรอกทุกคนเห็นไหม มันสิหวานมันก็บ่หวาน มันสิขมก็บ่ขม พอดีซื่อๆนะแม่ ต้มนิดเดียวต้มนาน20 นาทีถือว่านานนะจนแบบว่ารสชาติความขมออกเลยสำหรับอายมักขมดอกว่า ถ้ามีผักเน่าเนาะ ใส่ผักเน่าไหม เหม็นคุบทีบเลยอะ กัดมาเผ็ดหน่อยเดียวเผ็ดขนาด บางคนปฏิว่าบูจักผักเน่าเนาะผักเน่าก็คือผักชะอมแหละพี่น้องบ้านไอเอิญผักชะอมเอ้ยบ้านไอเอิญผักเน่า แซ่บ เป็นคนที่มักกิน อาหารอีสานอยู่ละ แกงหน่อไม้เลย แกงกบแกงปลาเหลือแต่อึ่งตอนนี้ไปหาเองบ่ได้ เพิ่มความอ้วน แกงแบบ พอดีแห้ง ไม่ขม ไม่ขมไม่ เกินไปนะ พอเดี๋ยวมันแซ่บแซ่บไปดีน้ำมันมันสดเนาะ สิพาไป เก็บอาร์ติโชกป่าอยู่เนาะ มาแกง แซ่บจ้ะ มือลำบากพี่น้อง สาเหตุที่ยังบ่ลง ไปหาปู มันยังบ่เซาถ้าถึงน้ำนี่มันก็สิไปเลยก็เลยให้มันสมานก่อน รอบหน้า เชฟเป็นตอนใหญ่ๆเลย เพราะว่ามันบกขมมันนะ ต้มมานาน หมู พอดี เอาไปกินแลง อิ่มละ พออิ่มอยู่ดอกเนาะอัดข้าวเต็มที่เลย ไปกินแลงพอดี กินก่อน2 ทุ่มนะ IF สูตรเจ้าของ แป้งก็กินน้ำตาลก็กิน ไอกินหมดเลยเนี่ย ตอนแรกเนี่ยกินอีกหมดเลยเนี่ยไอมัก มันออกมักใช่ไหม สำหรับวันนี้ไอก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย